สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กันกับผมในเกม The Crew Motorfest มาต่อจากคลิปก่อนหน้านี้ ที่เราได้แนะนำวิธีหรือด่านฟาร์มอะไหล่สำหรับพาหนะประเภท Ground vehicle มาในคลิปนี้ ผมจะมาแนะนำการฟาร์มสำหรับพาหนะชนิดอื่นๆที่เหลืออยู่นะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มรับชมกัน เนื้อหาในคลิปนี้ผมขอ Disclaimer ไว้ก่อน ว่าเกิดจากการที่ผมได้ไปทดลองเล่นเอง และศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมาคร่าวๆ ก่อนนำมาตัดสินใจทำเนื้อหาของคลิปนี้ ดังนั้นอาจจะมีเนื้อหาบางอย่างที่ตกหล่น ผิดพลาด หรือเปลี่ยนแปลงไปได้ในอนาคต ดังนั้นผมแนะนำให้ดูคลิปของ YouTube ท่านเบอร์อื่นๆ ประกอบเป็นข้อมูลศึกษาด้วยนะครับ และถ้าหากมีข้อมูลตรงไหน อยากจะเสริมหรือแลกเปลี่ยน ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับพาหนะที่จะมาแนะนำในคลิปนี้ จะประกอบไปด้วย Dragster หรือรถ Drag เรือ และเครื่องบิน แต่ก่อนที่จะไปแนะนำด่าน และวิธีฟาร์มของพาหนะทั้ง สาม ชนิดนี้ ผมขอแนะนำสิ่งที่ต้องเตรียมมันก่อน ที่จะใช้ฟาร์มสำหรับพาหนะทุกประเภท นั่นก็คือเซตโบนัส Affix และ Legend Points สำหรับเซตโบนัส แนะนำให้ใช้อะไหล่ทุกชิ้นที่มีเซตโบนัส Root Digger กับพาหนะที่เราจะใช้ฟาร์มนะครับ เนื่องด้วยคุณสมบัติที่จะทำให้ได้รับกล่องอะไหล่เพิ่มขึ้น สอง เท่า จากเดิมที่เราได้รับมา เสริมด้วยอีก สอง Affix ในอะไหล่แต่ละชิ้น ได้แก่ Lucky เพิ่มโอกาสได้รับอะไหล่สีทอง และ Goldfinger เพิ่มโอกาสที่เราจะได้รับอะไหล่เพิ่มมากขึ้น แต่เนื่องด้วยช่วงแรกของการฟาร์ม เราอาจจะยังไม่มีอะไหล่พวกนี้ที่มีเซตโบนัส Root Digger ผมก็แนะนำให้ใส่อะไหล่สีทองตัวไหนก่อนก็ได้ หรือหากยังไม่มีสีทอง ก็ใส่ตัวที่มีระดับใกล้เคียงกับสีทองก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนมาใช้สีทองเมื่อเราสามารถหาได้ จากนั้นก็สุ่มหา affix ทั้งสองอย่างที่ได้กล่าวไป เพื่อที่ให้อย่างน้อยๆ เราจะได้มีโอกาสรับจำนวนอะไหล่หรืออะไหล่สีทองมากขึ้นจากการฟาร์ม เช่นเดียวกับ Legend Points หากเรามีแต้มอัปเกรด ผมก็แนะนำให้เอาแต้มไปอัปเกรดในส่วนของ Lucky และ Goldfinger อีกส่วนสุดท้ายที่แนะนำให้ทำก่อนฟาร์มก็คือการไปเล่น Playlist ทั้งสองอย่างนี้นะครับ ก็คือ American Muscle A Mustang Tribute และก็ Ocean and Sky ให้จบเสียก่อน เพื่อที่เราจะได้ใช้ด่านใน Playlist ดังกล่าวมาฟาร์มได้อิสระ เอาละครับ เมื่อทุกคุณพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มด่านที่ใช้ฟาร์มกัน เริ่มด้วยที่ Dragster หรือ Drag ด่านที่ผมจะแนะนำให้ฟาร์มจะเป็นด่าน Vegas Strip ที่อยู่ใน Playlist American Muscle A Mustang Tribute หรือจริงๆจะเป็นด่านอื่นที่สามารถ custom และสามารถนำรถ Drag ไปเล่นได้ก็เช่นกัน โดยเงื่อนไขของด่านจะให้เราขับไปถึงเส้นชัยแบบทางตรงสั้นๆ ภายในระยะเวลาที่กำหนด โดยในแต่ละอีเวนต์จะให้เราขับแข่งแบบเดิม สาม รอบ แล้วจึงใช้เวลาที่เราทำได้น้อยที่สุดมาเป็นตัวตัดสิน อีเวนต์นี้จะใช้เวลาจบทั้งสิ้นประมาณ สอง นาที แต่ถึงอย่างนั้นมันกลับได้อะไหล่น้อยมากเมื่อเทียบกับเวลาที่ใช้ไป หากใครไม่มีเซตฟาร์มอะไหล่ที่เราจะได้จะมีแค่ สอง ชิ้นโดยประมาณ ซึ่งใช้เวลานานมาก ถ้าหากเราดวงซวยไม่ได้ของที่ต้องการเสียที จริงๆก็พอมีวิธีอื่นอีก ก็คือการหากล่องสมบัติตามแผนที่ หรือจะไปเล่นกิจกรรมประเภทฟีด มินิอีเวนต์รอบแผนที่ หากโชคดีก็อาจจะได้เยอะในเวลาพอๆกัน แต่ถ้าซวยก็อาจจะได้ไม่ต่างกัน หรือน้อยด้วยกัน หากเทียบเวลาที่ใช้ไป ต่อมาจะเป็นการฟาร์มด่านเรือ ด่านที่แนะนำจะเป็นด่าน อ่านยากชิบหาย Yacht Surfing อ่า สักอย่างนี่แหละครับ ที่อยู่ใน Playlist อ่า Ocean and Sky โดยก่อนที่จะเริ่มเล่นกันในส่วนของ Custom ด่าน ผมจะแนะนำให้ปรับสภาพอากาศเป็นช่วง Midday หรือช่วงกลางวันนะครับ เพราะจะเป็นช่วงที่คลื่นเงียบสงบที่สุด ทำให้เรือเราขับได้ความเร็วที่มากที่สุด และจบด่านได้เร็วที่สุด ส่วนเงื่อนไขของด่านนะครับ ก็คือให้เราขับไปถึงเส้นชัยเป็นคนแรก โดยที่ในระหว่างทางจะมี checkpoint ให้เราขับผ่านเป็นจุดๆไป ในแต่ละรอบใช้เวลาฟาร์มอยู่ที่ไม่เกิน สอง นาทีครึ่ง อะไหล่ที่ได้เริ่มต้นจะประมาณ สี่ ชิ้น หากมีเซตฟาร์มก็จะได้ยิ่งมากกว่านี้อีก
Right out the gate, accelerate, shining so bright like I'm solar. Hearing the sun, the moment has come when I feel the hum of the motor.
และสุดท้ายกับการฟาร์มเครื่องบิน ด่านที่ใช้ฟาร์มจะเป็นด่าน Skyline Light ที่อยู่ใน Playlist Ocean and Sky เงื่อนไขของด่านก็คือ ให้เราบินถึงเส้นชัยภายในระยะเวลาที่กำหนด โดยที่ระหว่างทางจะมี checkpoint ให้บินผ่าน หากบินผ่านได้แบบ Perfect จะได้ลดเวลาที่จบด่านลง หากพลาด checkpoint จะถูกบวกเวลาเพิ่ม ซึ่งจริงๆ หากเครื่องบินเราฟาร์มจนประสิทธิภาพสูงสุด เราจะไม่ต้องไปกังวลเรื่องมากว่าจะผ่านให้มัน perfect ไหมนะครับ ส่วนเวลาที่ใช้ฟาร์มจะประมาณ สองนาทีครึ่ง พอๆกับด่านเรือ และอะไหล่ที่ได้มาก็จะจำนวนพอๆกัน
I'ma keep chasing my destiny. Now that it's winner take all, I shoot the shots, I make the call.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับด่านฟาร์มอะไหล่ของพาหนะทั้งสามชนิดที่ยังคงเหลือจากคลิปที่แล้วที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ หากมีข้อมูลตรงไหนตกหล่น หรืออยากจะเสริมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม ส่วนใครถ้าเกิดได้ดูในคลิปนี้แล้ว และคิดว่ามีประโยชน์ ก็สามารถช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม เพื่อดูคลิปอื่นๆของช่องผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวในอนาคตถ้าผมฟาร์มครบหมดแล้ว ผมจะมาแนะนำว่าเซตไหน affix ไหน ใช้ยังไง เหมาะกับพาหนะประเภทไหนกันนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ
Get ready, get set, let's go. Get ready, get set, let's go. Get ready, get set, let's go.